สวัสดีครับ สวัสดีครับ วันนี้ บ่ได้เฮ็ดกิจกรรมหยังนะครับ ขออนุญาตนะครับ ขออนุญาตถอดแมสนะครับ เอ่อ มื้อนี้บ่ได้เฮ็ดกิจกรรมตกปลานะครับ ตอนบ่ายก็ ผมมา เฮ็ดธุระส่วนตัวอยู่นะครับ มาไร่มานา มื้อนี้ มีเอ่อ เรื่องราว เอ่อที่จะแบ่งปันนะครับ สำหรับนักตกปลา นะครับ บ่ว่าสิเป็น สาย หลิว หรือสาย เอ่อ รอกนะครับก็ ก็สามารถใส่เป็นข่าวสารนะครับ ได้นะครับ เอ่อเรื่องที่สิคุยกันมื้อนี้ นะครับก็คือ มีพี่น้องมีอ้ายมีน้องเพิ่น ได้ คุยกันนะครับ ผมได้มีโอกาสรับฟังเพิ่น มีคำถามต่อกันนะครับ เรื่องของ เอ่อทางข่าวน่าจะเป็นข่าวลือนะครับ น่าจะเป็นข่าวลือ ว่ามีเจ้าหน้าที่นะครับ ได้มีการจับกุมผู้ที่ ตกปลานะครับ อยู่ตาม เอ่อแม่น้ำหรือ ลำห้วยลำคลองหรือ แหล่งน้ำสาธารณะนะครับ เป็นเจ้าหน้าที่ของกรมประมง นะครับ เพิ่นว่ามาประมาณนั้น นะครับ ก็ ในส่วนนี้นะครับ ผมเชื่อว่าน่าจะเป็น ข่าวลือซื่อๆนะครับ มีการแจ้งเตือนจากผู้นำแล้วที่นี่ก็อาจจะ เอาไปกระจาย ให้มันดูรุนแรงขึ้นนะครับ ถามว่าถ้าเฮ็ดผิดแล้วเพิ่นจับจริงบ่จับจริงครับ โดยถามว่าผม เอ่อเนี่ยเคย เอ่อ เฮ็ดงานในในส่วนนี้บ่ก็คือเคยเป็นผู้ที่มีหน้าที่ เอ่อสื่อสารกับพี่น้องในชุมชนนะครับ ก็คือมีการได้มีโอกาส เป็นผู้ที่สื่อสารนำข่าวสารจากทางกรมประมงเนี่ยครับแจ้งพี่น้องนะครับ ส่วนหนึ่ง ที่ผมมองว่าเป็นข่าวลือก็คือ ด้วย กฎหมาย เอ่อ ของ กรมประมงแล้วนะครับ กฎหมายที่เราใช้อยู่ตอนนี้ก็เป็น กฎหมายฉบับใหม่ที่ประกาศใช้เมื่อปี สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด นะครับ ของกรมประมงนะครับ ถามว่า เอ่อ มีผลกับ นักตกปลาบ่มีผลนะครับ มีผลแต่สิหน่อยสิหลายก็เดี๋ยวลองฟังเบิ่งนะครับ เอ่อ ในส่วนของ กฎหมายฉบับนี้นะครับ ได้ มีการ กล่าวไว้นะครับสำหรับผู้ที่ ฝ่าฝืนนะครับ มีการประกาศห้าม การประมง ช่วงนี้นะครับมีการประกาศห้ามจับปลาห้ามจับปลานะครับ ช่วงฤดูวางไข่นะครับ สาระสำคัญของกฎหมายฉบับนี้คือ ที่ผมสิเว้าในมือนี้ก็คือการห้ามการจับปลาในฤดูวางไข่นะครับ ซึ่งพี่น้อง หลายคนได้เอา เอาเอ่อเรื่องเล่าในจุดนี้นะเอามาคุยกัน และผมคิดว่าก็สิเว้ากันด้วยความบ่ถูกต้องปานใดนะครับ อยากสิ เอ่อ เว้าให้รับฟังกันถึง เรื่องเล่านี้ให้มันกระจ่างหรือให้มันเข้าให้ให้เข้าใจตรงกันผม เชื่อว่ามีหลายคนที่ยังบ่เข้าใจ นะครับสำหรับผู้ที่เข้าใจแล้วนะครับสิเสริมสิเติมกะเรียนเชิญนะครับได้เสมอนะครับเหมือนกับที่ผมเว้าไปเป็นประจำนะครับช่องนี้ก็พร้อมสิรับฟังพร้อมสิให้ แชร์ให้ผู้ผู้ที่บ่ยังบ่ฮู้ได้ฮู้นะครับแล้วก็พร้อมสิ รับฟังจากผู้ที่ฮู้กว่านะครับ พร้อมสิแบ่งปันครับผมแล้วก็พร้อมสิรับเอามาเป็นข้อมูลเสริมนะครับก็ต้องขอบคุณหลายๆถ้าถ้าเกิดมีนะครับในส่วนของ เอ่อ กรณี ที่เว้าถึงนี่นะครับ กฎหมายฉบับนี้ เพิ่นสิประกาศกรมประมงเพิ่นสิประกาศ ห้ามจับปลาเนี่ยอยู่ในช่วง เดือนมิถุนาถึง นะครับต้องใส่คำว่าเดือนมิถุนาช่วงเวลาจากมิถุนาถึงกันยานะครับ จริงๆการประกาศห้ามสิมีระยะเวลาประมาณสามเดือนนะครับ แต่ถามว่าเป็นอย่างคืออยู่ในช่วงมิถุนาถึงกันยา เนื่องจากแต่ละพื้นที่นะครับ แต่ละพื้นที่ มี จังหวะของน้ำมาบ่ตรงกันนะครับในประเทศเฮาเนี่ย ดังนั้น เพิ่นก็เลยประกาศ เฉพาะ จังหวัดแต่ละจังหวัดไปนะครับแต่ว่าก็สิเป็นห่วงนะครับ ก็อาจจะเป็น เอ่อ หนึ่งมิถุนาไปจนถึง สามสิบเอ็ดสิงหานะครับหรืออีกส่วนหนึ่งก็จะเป็นกลางมิถุนาไปถึงกลางกันยานะครับแต่ในส่วนนั้น ก็ ผู้ที่ สำหรับผู้ที่ตกปลา ผมเชื่อว่าน่าจะ ลองฟังเบิ่งนะครับแล้วก็ จะได้เข้าใจ สื่อสารกันให้มันถูกต้องนะครับ บ่ได้ มองกันหรือเฮาเองเป็นผู้ไปเฮ็ดกิจกรรมก็บ่ต้องมองเจ้าหน้าที่เพิ่น ในแง่ลบนะครับคือ ในประกาศ กฎหมาย ฉบับนี้เพิ่นบอกว่า ห้ามจับปลาในฤดูวางไข่เป็นเวลาสามเดือนนะครับ เนื้อสำคัญ ในท้ายประกาศนั่นนะครับ เพิ่นสิมีบอกว่า มีกรณี ยกเว้นนะครับ กรณียกเว้นก็คือ หนึ่งกับประมาณว่า เบ็ด นะครับ เบ็ดต่างๆนี่ถือว่า บ่ได้มีความผิดแล้วก็บ่ได้เข้าข่าย เอ่อ เป็นการกระทำที่ผิดกฎหมายของกรมประมงนะครับ ผิดระเบียบกรมประมงนี่บ่แม่นนะครับ แต่ใน คำว่าเบ็ดเนี่ย มียกเว้นนำ ว่าเบ็ดที่ผิดก็คือเบ็ดราวนะครับ เบ็ดราวสายยาวๆนะครับ ใส่เหยื่อ เป็นช่วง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  แล้วลากยาวไปตามลำคลองลำน้ำลำแม่น้ำเนี่ยอันนั้นผิดนะครับ เบ็ดพ่วงนะครับ พี่น้องก็ลองคิดเบิ่งนะครับ เบ็ดพ่วงสิเป็นทรงใด อันนั้นก็ ผิดนะครับ เบ็ดพ่วง อาจจะเป็นการเอ่อเป็น แต่งให้เป็นพ่วงแล้วก็เกี่ยว ปลาในน้ำเป็นลักษณะ หรือ หรือเบ็ดที่มีลักษณะคล้ายๆกันกับเบ็ดสองอย่างคือหนึ่งเบ็ดราวสองเบ็ดพ่วงนะครับ เอ่อ ตัวนี้ก็เป็นเป็นความผิดนะครับ ส่วนเบ็ดต่างอื่นต่างๆนะครับ ที่ ที่พากันตกอยู่ข้างลำ ห้วยลำคลองหรือข้างแม่น้ำนะผมผมเชื่อว่าคือสิ บ่มีผู้ใดเขามายุ่งมามาเกี่ยวของแล้วครับใส่นั่งตกปลาอยู่แค่นั้นนะ แต่ในส่วนของเบ็ดที่มีความผิดก็เป็นคือผมว่านะครับ คือออกในเชิงของการประมงนะครับ ส่วน ที่มีการยกเว้นอีกก็สิเป็นพวก สวิง พวก มีหยังแน่ล่ะ พวกที่ใส่ดักสัตว์น้ำขนาดน้อยๆนะครับ สวิงก็บ่ให้เกิน ปากกว้างเพิ่นบ่ให้เกินสองเมตรจังซี่นะครับ ก็สามารถใส่ไปหาปลาได้ตักปลาได้อยู่ในลำห้วยลำคลองในช่วงฤดูที่เพิ่นห้ามเนี่ยก็คือสองเมตร สามารถใส่ได้ ถ้าถามว่า แห ผู้ที่ ลงแห นะครับบ่แม่นว่าลงบ่ได้นะครับลงได้อยู่แต่เพิ่นจำกัดขนาดนะครับจำกัดขนาดของแหคือความลึกของแหเนี่ย บ่ให้ เกิน หกเมตรนะครับ พอสิเข้าใจบ่ครับ เอ้ยหกศอกนะครับต้องขออภัย คือแหบ่ให้เกินหกศอกนะครับหรือ หรือนะครับหรือสามเมตรนะครับความลึกของแหถ้าจับ ตรงจอมแหเนี่ยครับ ตั้งขึ้นเนี่ยบ่เกิน บ่เกินสามเมตรนะครับอันนั้นก็ เป็น ขั้นเกินหันก็เป็นความผิดนะครับ คืออย่างเช่นพายเรือหาปูหาปลาอยู่จังซี่นะครับก็เป็นความผิดได้นะครับ ถ้าเกิดว่ามันเกินนั้น ก็จะเป็นเจ้าหน้าที่ของกรมประมงเองนะครับเพิ่นมีหน้าที่ตรวจสอบดูแลอยู่นะครับส่วนของคนตกปลาก็เข้าใจตามนั้นเนาะว่า คือสิบ่มีความผิดหรอกครับ เพราะว่าตามกฎหมายก็คือ บ่ได้มีส่วนใดไปบ่ง ว่าคนตกปลา เป็นเอ่อคนตกปลาในช่วง ฤดูวางไข่นี่ เป็นความผิดนี่คือสิบ่แม่นนะครับ ก็ เว้นแต่อย่างอื่นนะครับเพิ่นเว้นแต่อย่างอื่น เพิ่นมองถึงการห้ามการทำการประมงนะครับ แต่บ่ต้องไปลือกันให้เป็นเรื่องเข้าใจผิดกันผมเชื่อว่า ทุกคนก็สิเห็นเห็นกันอยู่นะครับว่า เพิ่นก็บ่ได้มายุ่งมาเกี่ยวกับคนตกปลาหรอกครับ ประกาศใหม่ ลองเข้าไปศึกษาเบิ่งครับถ้าบ่บ่มั่นใจบ่ชัดเจน ทุกท่านก็สิได้เข้าใจ นะครับก็สิได้ต่างคนต่าง เฮ็ดหน้าที่ของเจ้าของระหว่างผู้ที่ใช้ชีวิตมีวิถีชีวิตเป็นปกติกับผู้ที่ปฏิบัติหน้าที่นะครับก็สิได้เข้าใจกันสำหรับ คลิปมื้อนี้ก็มาเว้ามาจาให้ฟัง นะครับเป็นข้อมูลพอประมาณนะครับ ก็จัง พ้อกันคลิปหน้าครับ สำหรับคลิปหน้าน่าจะเป็น ของฝากของท่านที่เป็นนักล่านะครับนักล่านักล่ากระสูบหรือปลานักล่าประเภทอื่นที่มี อาการกัดใกล้เคียงกันผมมีผมมีของฝาก นะครับก็สิมาฝากวิธี วิธี ประดิษฐ์สิ่งเหล่านั้น เป็นของที่ผมเคยใส่ในสมัยยังเรียนหลอกอยู่นะครับ ก็สำหรับคลิปนี้ก็ขอฝากนะครับฝาก กดไลค์กดแชร์นะครับกดติดตามนะครับ เป็นกำลังใจให้คนทำงานครับผม เฮ็ดคลิปให้พี่น้องได้เบิ่ง บ่ว่าสิเป็นความรู้หรือเพื่อความบันเทิงก็ ฝากเป็นกำลังใจให้คนเฮ็ดคลิปนะครับคลิปนี้ก็ขอฝากไว้ส่ำนี้ครับพี่น้อง สวัสดีครับผม